และวันนี้พนักงานสอบสวนสน.ดินแดงนะคะได้เรียกหมายกับคุณตะวันแล้วก็คุณณชนนท์ซึ่งเป็นสองผู้ถูกกล่าวหาในคดีบีบแตรใส่ขบวนเสด็จของกรมสมเด็จพระเทพเข้ารับทราบข้อกล่าวหาแต่ปรากฏว่าทั้งคู่ไม่ได้มาอ้างติดเรียนขอเลื่อนเข้าให้ปากคำไปเป็นวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ค่ะ พลตำรวจตรีอรรถพรวงศ์สิริปรีดาผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งเดินทางมาที่สน.ดินแดงเพื่อสอบปากคำและแจ้งข้อหานางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์และนายณชนนท์ไพโรจน์ซึ่งในวันนี้พนักงานสอบสวนเรียกตัวผู้ถูกกล่าวหาสองคนเข้าแจ้งข้อกล่าวหากรณีมีพฤติกรรมขับรถแซงขบวนเสด็จพร้อมทั้งบีบแตรในระหว่างขบวนเสด็จผ่านใช้ถ้อยคำดูหมิ่นเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ถวายความปลอดภัยซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาบนทางด่วนย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ พลตำรวจตรีอรรถพรเปิดเผยว่าทนายความของศูนย์สิทธิมนุษยชนได้นำหนังสือของผู้ถูกกล่าวหาทั้งสองคนมายื่นให้พนักงานสอบสวนเพื่อขอเลื่อนรับทราบข้อกล่าวหาออกไปเป็นวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ โดยอ้างว่าติดภารกิจเรื่องการเรียนจึงไม่สามารถเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนในวันนี้ได้ อย่างไรก็ตามพนักงานสอบสวนก็ได้ลงบันทึกประจำวันรับหนังสือดังกล่าวไว้แล้ว และในส่วนของข้อหากับรายละเอียดในสำนวนคดียังไม่ขอเปิดเผยในขณะนี้ต้องรอกระบวนการการแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ถูกกล่าวหาทั้งสองคนให้เสร็จสิ้นก่อนค่ะ